อนแรกตั้งไว้2.8 ล้าน
โอ้
แล้วก็ไม่มีใครสนใจมาซื้อนะครับ
อืม
เพราะว่ามันอาจจะด้วยมันมาติดเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนหลังเนี่ยปัญหาคือทางคอนโดเขาขายห้องไม่หมด
อืมอืม อืม
เขาก็เหมือนกับมาลดราคาแข่งกับเราอะ
ตอนนี้เขาขายเท่าไหร่ละคอนโด
เขาขายประมาณ2.5 ล้านอะไรประมาณเนี้ยครับ
เราก็ต้องกดมาเหลือ2 ล้านเลย
ผมก็เลยจะมาถามอาจารย์ว่าอย่างเงี้ยเราต้องขายขาดทุน
เออ
ครับ
ถ้าอยากได้เงินสดแล้วยอมขาดทุนก็จบไม่มีปัญหา
อันนี้ตอนนี้ก็เลยพอดีพี่สาวอ่ะเขาบอกว่านี่มันปกติอ่ะมันไม่มีหรอกที่เราอ่ะซื้อของแล้วเราขาดทุน
โอ้ธรรมดาโอ้เป็นเรื่องปกติเลยพี่
ปกติอสังหา ผมก็เลยแล้วพอดีผมจะไปซื้อรถด้วยผมก็เลยว่าเออจะหาเงินอะมาซับก็เลยว่าขายคอนโดดีกว่าเราก็ไม่ได้อยู่ไงอาจารย์
เออ ใช่ก็ขายไปเลย คือถามเลยว่าเท่าไหร่จะซื้อก็ขายราคานั้นจบไป
คือขายขาดทุนก็ไม่ถือว่าเป็นไม่แย่ใช่ไหมอาจารย์เหมือนว่าเราลง
ไม่ใช่ดิการลงทุนมันก็มีกำไรและขาดทุนสิพี่
อ๋อนี่มันก็
มันหลักพื้นฐานอยู่แล้วก็พูดให้เราเก่งเราเก่งกำไรก็กลายเป็นเก่งขาดทุนเท่านั้นเองไม่มีอะไร
อืม
ไปตื่นเต้นอะไรอ่ะเออ
โอ้แต่ มันขาดทุนเยอะเหมือนกันครับอาจารย์ก็เท่า
เยอะก็เยอะที่ก็เราลงทุนผิดก็ขาดทุนผิดก็คนลงทุนเนี่ยคนลงทุนตลาดหุ้นเวียดนามขาดทุน30%ปีเดียว ลงไปล้านหนึ่งเหลือ700,000
อืม
ตลาดหุ้นจีนขาดทุน 25%ปีนี้ซื้อต้นปีปลายปีหายไป 25%
อืม
นี่ปีเดียวนะ
ครับ
เออ
ตอนนี้ผมถามอาจารย์ว่าถ้าเป็นประมาณแบบเนี้ย มันจะมีโอกาสสมมติว่าถ้าเราถือไว้ยาวๆมันจะมีโอกาสขึ้นไหมหรือว่ามันก็จะไม่มีโอกาสขึ้น
ผมไม่ทราบอย่างนี้ผมคาดเดาไม่ได้ผมคาดเดาไม่ได้ คือลักษณะของคอนโดกับลักษณะของที่ดินเปล่า
เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับ
กับลักษณะของบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์เนี่ยมัน character ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
เออมันไม่เหมือนกัน <laughs> มันไม่เหมือนกันจริงๆมันแตกต่างกันน่ะ
อืม
อันนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับทำเลขึ้นอยู่กับความนิยมขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมเออใช่ไหม
เพราะ
อืม
ถ้าคอนโดไหนเนี่ย คนซื้อน้อยเจ้าของอมไปเยอะ มันก็จะมีปัญหาเรื่อง maintenance
อืม
ใช่ไหม เราไปอยู่คอนโดไหนมีคนอยู่สัก30%เรากล้าอยู่เหรอ
อืมอืม
ผีหลอกงั้นเราไม่เอาหรอกใช่ไหม
อืมอืม
เออ
อันนี้มีคนอยู่ประมาณไม่ถึง 100%นะประมาณสัก50-60เอง
ก็นั่นแหละไอ้นั่นมันคืออาการที่บอกแล้วว่าตัวคอนโดของเราไม่เป็นที่ต้องการน่ะก็คนยังมีแค่50%นะ
คนก็ไม่ได้
แล้วใน50%ผมก็ไม่รู้ว่าในนั้นเป็นคนเช่าสักกี่คนด้วยซ้ำไปอ่ะ
อย่างนี้ถ้าแบบผมลงทุนผิดเลยใช่ไหมครับอาจารย์ถือว่าผิดพลาดในการลงทุน
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องลงทุนผิด
ต้องยอมรับ
ต้องยอมรับความผิดพลาดในการลงทุนใช่ไหม
ต้องยอมรับ อ๋อครับผม
ไม่มีอะไรซับซ้อนมันเป็นเส้นบางๆ
ได้ครับอาจารย์นั้นตัดสินใจได้แล้วครับอาจารย์ถามครับ
<laughs> มันเป็นเส้นบางๆตัดสินใจชัวร์แล้วถ้าเกิดวันพรุ่งนี้มีคนมาขอซื้อราคา4 ล้านก็ไม่ได้เป็นเรื่องประหลาดอีกนะ
มันเป็นไปไม่ได้อยู่
ไม่รู้อ่ะนี่พูดให้ฟังอ่ะพูดให้ฟังเดี๋ยวคุณมองคือ moment เนี้ยมันต้องตัดสินใจอย่างนี้แต่ถ้าเกิด moment มันเปลี่ยนมันก็อาจจะตัดสินใจอีกแบบนึงถ้าคุณไม่มีเหตุปัจจัยอื่นประกบ บางคนเขาอมได้ไงซื้อแล้วก็ไม่ขายเขาก็ทิ้งไว้งั้นไม่มีปัญหาอะไร
อืม
ส่งคนใช้ไปกวาดถูนิดหน่อย
อืม
ใช่ไหมมันแล้วแต่คนแล้วแต่ว่า asset เรามัน abundant ขนาดไหนมันเยอะขนาดไหน มันเผื่อเหลือเผื่อขาดได้ขนาดไหนใช่ไหม บางคนมันมีจำกัดอ่ะจะซื้อไอ้นู่นก็ต้องขายนี่จะซื้อนั่นก็ต้องขายนี่อย่างเงี้ยใช่ไหม
อืมอืม
มันก็บริหารอีกแบบหนึ่งบางคนมันไม่ขายกูก็ไม่เป็นไรมันก็ไม่เขาก็ไม่สนใจอ่ะใช่ไหม
โอ้อาจารย์ถ้าแม่รู้นี่โดนบ่นยับเลยเพราะว่าแม่บอก
ก็จะบ่นทำไมก็ถามแม่ว่าเงินใครเงินผมหรือเงินแม่ถามก่อนลำดับแรกเลย
แต่ว่าตอนจะไปซื้อแกบอกอย่าซื้อเด็ดขาดแกก็บอกอย่าซื้อ
แม่ไม่เกี่ยวไอ้นั่นไม่เกี่ยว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 ไอ้นั่นเป็นความคิดคนอีกรุ่นหนึ่งคนละอย่างกันเราคิดอย่างเราเขาคิดอย่างเขา ถ้าเกิดเราซื้อแล้วเราขายได้5 ล้านกำไร2.5 ล้านเนี่ยแม่เขาไม่ด่าคุณหรือ โอ้จะไปกำไรมากงั้นลูก
เพราะตอนแรกเขาบอกว่าให้ไปซื้อพวกเป็นไปลงทุนพวกทาวน์เฮาส์พวกบ้านแบบนั้นดีกว่า
ก็นั่นนะนั่นกัน คนแก่ก็จะคิดอย่างนั้นไอ้คนหนุ่มก็คิดอีกแบบ
ใช่ใช่ครับ ผมก็คิดอีกแบบหนึ่ง
มัน ก็ใช่ก็ถูกแล้วก็เราคิดอย่างเราใช่ไหมถ้าเราลงทุนถูกก็เป็นเรื่องของเราเราลงทุนผิดก็เป็นเรื่องเราจะมาว่าอะไรเราหนึ่งไม่ใช่เงินเขาว่า ถ้าเงินแม่เนี่ยแม่มีเอี่ยวด้วยอย่างนี้ค่อยน่าว่าคุณใช่ไหม
อืม
แม่คุณก็ไม่ได้เอี่ยวอะไรด้วยคุณก็จ่ายเงินทุกคุณไปใช่ไหม
ครับ
จะมาตำหนิอะไรกัน
ไม่ได้เหี่ยวเลย
ก็ไม่ได้เอี่ยวเลยมันจะตำหนิอะไรหรอกเอาให้ชัดๆบอกเงินผมนะไม่ใช่เงินแม่นะ
แต่ก็เกรงใจแก
ใช่ไหม อ้าวไปคิดกันอีกเรื่องหนึ่งคนละคุณเอาให้ชัดๆเอาทีละเรื่องดิเอ้ยเรานั่งคุยกันน่ะเป็นแม่เป็นลูกก็คุยกันได้ใช่ไหม
อาจารย์เหมือนผู้ใหญ่เตือน ครับ
มันไม่ถูกอ่ะเงินผมเป็นคนลงทุนผมขาดทุนผมรับได้ไม่เห็นเกี่ยวเลย
แต่ว่าเส้นเนี้ยอาจารย์รู้สึกว่าจะโดนกันหมดทั้งเส้นนะครับคอนโดที่จะทำ
ใช่มันเลอะคือมันมาตั้งแต่ตอนเขาตัดสินใจสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงสมัยคุณทักษิณแล้ว เอาแต่ผมเล่าให้ฟังอ่ะเดี๋ยวจะหาว่านั่น
อ๋อ
ผมซื้อคอนโดเหมือนกันนะ
ครับ
คอนโดเนี่ยอยู่แถวแถวถนนวงสว่าง
ครับ
พอจากแยกประชานุกูลมา
อืมอืมข้ามแยกประชานุกูล
แล้วก่อน ที่จะไปข้ามแยกวงสว่าง
ครับ
ตอนนั้นรถไฟฟ้าสายสีม่วงกำลังสร้าง
อืม
ก็ขายออกไปตอนมันเสร็จอ่ะ ก็มีกำไรนะ
อืม อืม
แต่ตอนนี้
เอาตรง
ตรงหัวมุมอ่ะตรงหัวมุมอ่ะตรงหัวมุมตรงกรมสารบรรณทหารน่ะ
ช่วงนั้นไม่ค่อยมีปัญหา
ครับ
ครับครับครับ
เอออะไรน่ะอะไรอะไรของไอ้เนี่ย SC Asset อ่ะ
ครับ
ชิกอ่ะ
อ่า
นั่นน่ะหรืออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ละ เอ้เราไปดูตั้งแต่มันยังไม่มีของเลยนะ ยังไม่เห็นขึ้นตึกเลยนะเพราะเราซื้อคอนโดนี่ที่เรากลัวที่สุดคือผ่านไป2
อืมอืม
ปีแล้วมันยังไม่มีอะไรเลยนะ
อืม
ยังไม่มีการทำฐานรากอะไรอย่างนี้แสดงมึงไม่ทำแน่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่เราคิดว่าบริษัทใหญ่ไม่น่ามีปัญหาแล้วเขาก็สร้างเสร็จ
อืมอืม ครับ
แล้วก็มีคนซื้อมีคนมาอยู่อะไรก็เดี๋ยวนี้ก็ราคาตรงนี้ไม่ได้ตก
อืม
มันแล้วแต่ที่ครับ ของคุณรัตนาธิเบศนี่ถึงสะพานพระนั่งเกล้ายังอ่ะ
ยังไม่ถึงครับยังไม่ข้ามพระนั่งเกล้าครับอาจารย์
ก็เลยไปปลายแล้วตรงนั้น
คือรู้สึกว่าไอ้ช่วงสายสีม่วงเนี่ยถ้าเป็นช่วงที่แถววงสว่างเตาปูนเนี่ยไม่มีปัญหานะอาจารย์คอนโด
ใช่ไงน่านี่เห็นไหม
แต่ว่าไอ้ช่วง
ไม่ก็คือทำเล
ก็ผมถึงบอกไงบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันก็แล้วแต่คนว่ะ
เออมันคือจริงๆมันคือทำเลเลยแหละเพราะว่า
แต่มันแพงกว่าคุณเยอะนะ
เออเพราะว่าถ้าคุณขยับไปเอาอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับ
คือผมเดาอย่างนี้นะคือถ้าคุณขยับไปแบบรัตนาธิเบศเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยพื้นที่แนวราบเนี่ยมันเยอะ
เออ
บ้านที่อยู่อาศัยส่วนใหญ่ตรงนั้นอ่ะโอ้แนวราบมันเยอะแล้วมันยังมีรูมที่ตรงนั้น
ยังแข่งกัน
ยังเออยังแข่งกันเยอะอ่ะ
อืม
ถ้าคุณจะเลือกอ่ะแนวราบที่มันแข่งกันอยู่ครับ
อืม
แนวดิ่งอย่างเงี้ย
อืม
เออที่คนแบบอาจจะแบบไม่ได้ชุมชนใหญ่อ่ะ มันก็ยากหน่อย
คือมันเป็นถนนหลักแต่ว่ามันมีพื้นที่น้อย
เออ
อย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยพอได้
รัชดาภิเษกไม่มีหมู่บ้านจัดสรร
อ๋อ
อ่าถูกถูกอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องซื้อคอนโด
ผมก็ตอนซื้อนี่ยอมรับว่าไม่ได้ศึกษาตรงนี้
เฮ้ยไม่มีใครรู้ไม่เอ้ยคุณอย่าไปตำหนิตัวเอง
เห็นแค่ว่ารถไฟฟ้ามา
เราจะไม่มีความรู้เลยถ้าเราไม่มีบทเรียน
อืม
ครับ
อันนี้เอาไว้รอบหน้ารอบนี้เราถือว่าเราเจ๊งกระบงไปแล้วจบข่าว
ไม่ได้อะไรเลยอาจารย์ค่าตกแต่งอะไรไม่ได้เลยขาดทุนย่อยยับเลย
ขาดทุนก็หาใหม่
ครับผมอาจารย์
นะโอเคครับขอบพระคุณ
ครับครับครับสวัสดีครับอืม
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ก็แลกเปลี่ยนกันนะ
ครับ ต่อนะ
ต่อครับ
คุณพรพิมลสายสาม
คุณพรพิมลครับ ไม่อยู่
คุณนฤพลสายหนึ่ง
คุณนฤพลครับ